สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DENStudio ที่มาทำสตูดิโอนอกสตูดิโอนะครับ อ้าว งง พูดเองงงเองนะว่าวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับเรื่องของการทำวิดีโอสั่นน้อยลงสำหรับใครที่ใช้มือถือในการถ่ายมือถือของเราเนี่ยมันไม่มีกันสั่นอยู่ในเครื่องนะครับยังไม่ได้มี gimbal วิธีการที่จะทำให้มันสั่นน้อยลงนะต้องใช้โปรแกรมนะครับหลักการของมันก็คือเรามีวิดีโอของเรานี่แหละครับแล้วก็โปรแกรมมันจะ crop ของเรานิดนึงเหมือนจะเป็น gap นี่ใช่ไหมเมื่อจะตัดวิดีโอตรงนี้ crop ไปส่วนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรามีวิดีโอต้นฉบับนะครับสมมติเราถ่ายไว้เรียบร้อยเนี่ยอันแรกเนี่ยเราสามารถใช้โปรแกรม Photo ของ Google นะครับ Google Photo เนี่ยทำให้ภาพเราสั่นไหวน้อยลงได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นฟรีโปรแกรมจะไม่มีลายน้ำด้วยวิธีการสอนใช้แอปกับวิดีโอที่ผมถ่ายนะครับทั้งวิดีโอเนี่ยทำให้มันสั่นน้อยลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนแล้วกันนะครับลองไปดูตัวอย่างกับวิธีการข้างบนแล้วกันว่าแอป Photo เป็นยังไงแต่ข้อเสียของมันที่ผมเห็นก็คือจริงๆมัน crop ภาพนะแต่พอมัน Export ออกมาเนี่ยไฟล์มันใหญ่ขึ้นผมเคยเอาไฟล์ขนาดประมาณสักสี่ร้อยเมกทำการกันสั่นปรากฏว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นเกือบจิกอะประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย เมกอะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่างงเหมือนกันแต่มันดีตรงที่มันฟรีแล้วก็ไม่มีลายน้ำอีกอันนึงที่จะมาสอนมันไม่ฟรีนะครับตกเดือนละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถ้าซื้อหนึ่งเดือนถ้าซื้อสามเดือนจะตกที่ร้อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดบาทหนึ่งร้อยสิบบาทแอปนั้นอยู่ในมือถือของเราชื่อว่า Power Director สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยแล้วกันจะได้เห็นภาพว่ามัน crop แบบไหนนะตอนนี้ผมใช้เลนส์วายนะถ้ามันใช้กันสั่นปุ๊บมันก็จะ crop ภาพมันก็จะเล็กลงไอ้ตรงขอบๆเป็นเลนส์วายของผมเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับเดี๋ยวเรามานับหนึ่ง สอง สามแล้วทำให้มันสั่นไหวน้อยลงพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สามอ่าตอนนี้ผมก็ใช้แอปอะไรนะ Power Director นะครับในการทำให้มันสั่นไหวน้อยลงเข้าไปที่แอปนะครับเราก็สร้างโปรเจกต์เลือกไฟล์วิดีโอที่เราจะทำการทำให้มันเนี่ยสั่นไหวน้อยลงพอหลังจากเลือกเสร็จปุ๊บนะครับคลิกตรงตัววิดีโอแล้วกดตรงดินสอครับมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า Stabilizer นะฮะหรือว่าลดการสั่นไหวแล้วก็กดเลยพอเรากดตรงนั้นเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะ crop ภาพของเราเหมือนอย่างที่ผม crop ตอนนี้นะฮะระดับของการ crop เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะ crop ในเลเวลจะ crop มาก crop น้อยถ้า crop มากมันก็จะสั่นไหวน้อยลงถ้า crop น้อยสั่นไหวมันก็จะเยอะขึ้นนะครับปกติเนี่ยมันจะเซตค่ามาให้เนี่ยประมาณห้าสิบมันเป็นการสั่นไหวจากซอฟต์แวร์นะก็จะมีบาง moment ที่มันวูบวาบบ้างนะครับจะไม่เหมือนกับใน gimbal ที่แบบมันกันสั่นก็คือกันสั่นจริงๆนะครับอันนี้ต้องทำใจเนาะใครลองแล้วเอาไปทำวิดีโอกันสั่นไหวแล้วเนี่ยก็ฝากลิงก์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวแวะเข้าไปชมนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ DENstudio ที่ถ่ายนอกสตูดิโอ <laughs> เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนละกันนะไว้พบกันการใช้อุปกรณ์ไอทีมือถือกล้องแล้วก็โน้ตบุ๊กหรือโปรโมชั่นอะไรก็ตาม ถ้ามีดีๆอีกเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ